สวัสดีครับพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวแล้วเข้าหน้าห้วยพ่อใหญ่กานต์ ได้เลิกงานย่ำดีรถเสียม่นคือเก่าลูกชายใหญ่เป็นผู้ขับ ดี ซี เก้าสาม จี รถอุ้มพี่น้องเพิ่งจะลง ให้ให้ถึงเทิงนี้แล้วแล้วเนี่ยหน้าพื้นที่ทั้งหมดสิบไร่ ถึงเทิงนี่สามไร่สองไร่ถึงเทิงนี่สองไร่ เออสามไร่สามไร่ แต่ว่าให้น้องนี่เจ็ดไร่พี่น้องพ่อใหญ่กานต์จะปลูกมันให้หน้าเนี่ย ก็เลยให้รถมาเกี่ยว ได้อยู่ดอก เอ่อจักอุ่มบ่ฮู้ละเดี๋ยวมานับเบิ่งพี่น้องว่าได้จักอุ่มเนาะครับเนาะ นาใส่ปุ๋ยรอบเดียวพี่น้องนาห้วยหลังจากที่พ่อใหญ่กานต์ปลูกมันให้หน้าเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ปีนี้ใส่ปุ๋ยรอบเดียวอีหลีพี่น้อง อ่าหน้าใส่ปุ๋ยรอบเดียวอีหลี เนี่ยเม็ดข้าวรวงข้าวก็ถือว่าได้การอยู่เด้ใส่ปุ๋ยรอบเดียวน่ะ ทายเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าเข้าลมบัดแล้วล่ะเนี่ยเบิ่งดิล่ะ แนมตับ เข้าหนาอยู่เด้พี่น้องเข้าอ่ะ ฟังนี่อาจจะเบิ่งบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องนะ แต่ว่าดินมันก็ยังซุ่มๆลมๆอยู่เด้ดินมันน่ะขนาดบกโดนละพี่น้องนี่ รวงเข้า โอ้ยมันแห้งจนขอบเบิดล่ะเข้าอ่ะเบิ่งดิล่ะ เออ แห้งจนขอบเบิดล่ะ โอ้ซ้ำเข้าแห้งนี่ล่ะเนาะ แต่ว่าให้น้องก็พื้นที่เจ็ดไร่ ก็จะเอาตากพี่น้องนี่ให้น้อง ก็จะเอาตากไว้หั่นละเนาะ เพราะว่าปีนี้พยาการตากบ่หลาย ส่วนมากจะขายสดเพราะมันมันมันหลายโพดกับเมยพี่น้องเอ้ย อ่ามันเฮ็ดผู้เดียวกับเมยนะครับมันบ่เท่าบ่ทัน เบิ่งติล่ะ พยาการว่าปลูกมันให้หน้านี่ได้การโลดนะนะ ถ้าเฮาปลูกมันให้หน้านี่ ได้การโลด เกี่ยวแล้วเด้อเข้า นาห้วยพี่น้องใส่ปุ๋ยรอบเดียว นำมาเบิ่งว่าได้จักตันเนาะน้ำหนักมันเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ล่มเบิดละพี่น้องเอ้ยเข้าอ่ะเบิ่งติล่ะ เออแต่ว่าเกี่ยวกลางเว้นตอนแรกว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะมาเกี่ยวกลางคืนในพยาการบ่เกี่ยวแล้วกลางคืนเนาะครับเนาะ เออเอาเกี่ยวกลางเว้นเนาะ เอากลางคืนมันยากแต่ว่ามื้อนี้ก็ยากเด้พยาการไปติดไฟงานแต่งอีกมื้อนี้หลานสาวเนาะครับเนาะ เออหลังบ้านพยาการ อ่าติดไฟยังบ่ทันแล้วยังบ่ทันได้ต่อไฟให้เพิ่นอยู่ ต่อไฟจ้ำไฟให้เพิ่นยังบ่ทันได้จ้ำไฟแรงสูง เดี๋ยวติดตั้งไฟแรงสูงหั่นล่ะ เดี๋ยวตอนแรกสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วทันทั่วอยู่นะครับนะ เกี่ยวให้นี่มันแล้วซะก่อน ก็ถือว่าได้การอยู่ดอกเนี่ย ข้าวมันหนาอยู่พี่น้อง แต่ปีหน้าพยาการว่าจะใส่บ่ใส่ดอกปุ๋ยรอบเดียวพยาการจะใส่เอาเอาเม็ดมันเอาเอาหมากมันเพราะว่าเห็นพ่อลุงมันใส่ปุ๋ยสามรอบปีนี้โอ้ยมีแต่หมากแต่ง่วงอีหลีพี่น้อง เออมีแต่หมากแต่ง่วงอีหลี พยาการกับประหยัดต้นทุนอยู่นี่เฮ็ดหน้าแบบประหยัดต้นทุนใส่ปุ๋ยรอบเดียวแต่ว่าพยาการปลูกมันให้หน้าเนาะ มันก็ได้การอยู่เด้ถ้าเขาประหยัดต้นทุนก็ถือว่าได้การอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมันเดี๋ยวเขามาเบิ่งว่า พุ่นอะตอนเม็ดเข้าพุ่นอะว่ามันได้ ได้จักอุ้มเนาะเขาเนาะได้อุ้มนึงก็ตันไปพี่น้องได้จักตันน่ะนาเจ็ดไร่ได้จักตันน่ะสุปีมันบ่ต่ำกว่าสี่ตันได้พี่น้องเจ็ดไร่อ่ะ อ่าเออข้าวหอมมะลิร้อยห้านาหวานพี่น้องปีนึงบ่ต่ำกว่าสี่ตันจักเทีย เออลองมาเบิ่งพี่น้องว่ามันได้จักตันนะครับนะ อ้าวเจอแล้วผู้บ่าวน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ว้าวแล้วก็เอาเลยเบิ่งทีละ อ่าได้แล้วได้แล้วนี่ พักกินข้าวซะก่อนพี่น้องรถบอยู่รถรถ รถขนข้าวบ่ทันมา เต็มอุ้มล่ะไปบ่ได้ เพิ่มเสริมกำลังซะก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยเสริมกำลังซะก่อนเนี่ย ข้าวผัดอย่างดีเลย แน่กินไง นะครับเนาะ กินไง <laughs> เออแต่ว่าผู้บ่าวน้อยก็จะเป็นจังซี่ล่ะเวลาถ่ายละอายเด้อพี่น้อง เออลูกเมียว่าท่านมีเบิ่งทีละเนี่ย เออมีแต่ผู้หล่อๆแต่ว่า เบิ่งจังซี่นี่ถ้าตัดพอตัดผมหล่อๆคักเด้พี่น้องเออตอนนี้บ่ทันได้แต่งเสริมสวยซื่อๆเนาะ เออผู้สาวถ้ามักก็มักจังซี่ล่ะคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่าเอาแบบขาวอ่องลองนี่โอ้บ่ออกแดดจักเทียเด้อบ่ใครสะก่อน <laughs> นี่ นี่ลูกชายน้อยก็มาเบิ่งทีละเนี่ย นี่นั่งลุยเลยเนี่ย นี่หวัดดีครับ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  หวัดดีครับ <laughs> เบิ่งงงวันนี้ <laughs> งง นี่ แม่เพิ่นก็มาพี่น้องเจ้เจ้ เจ้รถเกียว พุ่นน่ะรออยู่เนาะตอนนี้รอรถ ยังบ่ทันมาพี่น้องรถขนเข้ายังบ่ทันมา เอ้าคือว่ากินข้าวหันหน้ามาพี่ครับ <laughs> อิ่มเลยบ่ดิ เกียว ยังบ่ทันได้หอดใสอยู่พี่น้อง รถเต็มอุ้มล่ะน้าห้วยเนาะครับนะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยละพยาการจะแจ้งนะครับนะว่ามันได้จักอุ้มให้น้องนี่เอาเฉพาะให้น้องเจ็ดไร่เนาะครับเนาะ อ่ารถมาแล้วพี่น้องรถมาแล้ว พาไปเบิ่งเม็ดข้าวเนาะเม็ดข้าวงามมางาม ในการบ่ อันนี้อุ้มแรกพี่น้องได้อุ้มหนึ่งแล้ว นาเจ็ดไร่ให้น้องได้อุ้มหนึ่งแล้ว
การงามครับ
เข้าใส่ปุ๋ยรอบเดียวพี่น้องมาเบิ่ง นี่ใส่ปุ๋ยรอบเดียวเบิ่งเข้าเม็ดเข้าไปจังใดเนาะครับนะ ขึ้นสูงๆกับอะไรทีล่ะเพราะว่าทรงเล่งมัน มันอ่อน โอ้ได้การอยู่ดอกพ่อใหญ่การว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งเม็ดเข้าตรงบ่ถึงบ่เนี่ย เอามือตรงตรงบ่ถึง นี่เม็ดเข้า โอ้เม็ดเข้างามอยู่พี่น้องเนี่ย โอ้เม็ดเข้างามอีหลี นี่ครับไผต้องการเข้าปลูกกะติดต่อพ่อใหญ่กานต์ได้เด้อข้าวหอมมะลิร้อยห้าพี่น้อง อ่าข้าวกอขอหกก็มีนะครับเนาะ ข้าวกอขอหกพันเข้าเด้อพี่น้องพันเข้า เมล็ดพันธุ์เข้าเนี่ยไผต้องการเนี่ยเอามาเอากับพ่อใหญ่กานต์ได้ จำหน่ายขายราคาเกษตรกร อันนี้อุ้มหนึ่งพี่น้องนี่อุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่งก็ได้ตันกับ ตันกับแปดสิบกิโล เพิ่นว่าเจ้าของรถเพิ่นว่าเนี่ย ดี ซี เก้าสาม จี อุ้มหนึ่งได้บ่น้อยเนาะเป็นตันเข้าเป็นตันมาเนี่ย โอ้ โอ้งามอยู่งามอยู่พี่น้องงามอยู่ โอ้ ฮอดหมื่นอยู่บ่ โอ้เป็นหมื่นหมดเลย
เข้าขายล่ะ
โอ้ได้การได้การพี่น้องเลย
โอ้แม่ โอ้แม่
อิ่มบ่ล่ะกินข้าวครับ
โอ้
ข้าวผัดข้าวผัด
ตั้งไว้
เออไปนั่งกินนี่ล่ะคุณ
โอ้ไม่อ่ะ
กินข้าวกินข้าวหิวข้าว อ๋อมืดเนาะ มันย้อนแสงพี่น้อง เออย้อนแสงเนาะ โอ้ได้บ่น้อยนั่นน่ะเม็ดข้าวโอ้ข้าวงามอันนี้จะเอาตากพี่น้องเนี่ย ได้อยู่ดอกสักสี่อุ้ม นาเจ็ดไร่ ปกติมันมันได้สี่อุ้มได้สี่ตัน สี่ตันกว่าห้าตันนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าน่าจะได้อยู่ดอกสัก อันนี้โอ้เข่าคือแน่นเนาะมันจะบ่ขาดบ่เนี่ย เดี๋ยวถ้าได้สองอุ้มจะเอาไปเคลียร์ลงตากเนาะครับเนาะจังสั่นมันจะซ่า ถ้าสามอุ้มมันก็ล่นหลังเตาสุดหลังเตาน่ะนะ แบตพยาการก็จะเบิดบ่เนี่ย เมื่อคืนลืมชาร์จแบต เบิดล่ะเขาอุ้มหนึ่งพี่น้องเบิ้งรถติดละเนี่ยนี่เขาอุ้มหนึ่ง นี่หลายบ่ เกือบเต็มรถนี่ อันนี้เขาอุ้มหนึ่งพี่น้อง ตั๊กแตนตั๊กแตนถือว่าบ่หลายเด้อปีนี้ตั๊กแตนบ่หลายเนาะ แต่ว่าเม็ดข้าวก็งามงามพี่น้องเอ้ย นี่เม็ดข้าวงามอยู่เด้ เอ๊บ เบิ่งโอ้ มีแต่อันนี้เฟี้ยงเลยพี่น้องเนี่ยที่ฮักเขียวๆนี่เฟี้ยงเด้ แต่ว่าเข้าถือว่าโอเคอยู่เด้เม็ดงามอยู่ เม็ดงามอยู่ บ่มีหญ้าเลยเนี่ยนะ บ่มีหญ้าเลยแต่ว่าเห็นเป็นเศษเศษนี่มันอันนี้มัน ฟางเด้อพี่น้องเฟียงเด้อ อ่ารถเกี่ยวตัดมาเนี่ยนะ อู้ว่าบ่หลายก็หลายอยู่เด้อตั๊กแตนน่ะ มีคืนเก็บบ่น้อ อ่าไปชาร์จแบตมาแล้วพี่น้องหลังจากที่แบตพยาการแบตเตอรี่เบิดนะครับเนาะไปชาร์จแบตมาแล้ว ทีมงานกระจวดกันต่อพี่น้องเกี่ยวเข้าได้ไปสองอุ้มแล้ว ให้น้องได้ไปสองอุ้มแล้วแต่ว่าก็ยังรออยู่ เนี่ยยังรออยู่ยังรออยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผู้เบาหน่อยคือเก่า <laughs> เออ เอฟ ซี พยากันเบิ่งผู้เบาหน่อยมีแต่ผู้รอๆอุ้ยติดต่อเป็นลูกอ้ายหลานไส้ได้เด้อพี่น้องเนี่ย อ่าติดต่อเป็นลูกเขยได้อืมนี่มีแต่ผู้หล่อๆงามๆมึงเดียวเลยนะ นี่มีแต่ผู้หล่อๆงามๆพอนะ รถก็กำลังเกี่ยวพี่น้อง อ่ารถอยู่พูน ให้น้องก็ได้ครึ่งให้ละ ได้ครึ่งให้แล้วละได้อยู่ดอกบรุษสี่ตันดอกเนาะ บ่บ่บรุษสี่อุ้มดอก อ่าแต่ว่าตีตีสี่อุ้มไว้สก่อนเนาะนะให้น้องเจ็ดไร่ เราเบิ่งสก่อนว่ามันได้จักเท่าใด โอ้ต่อกลางขึ้นพี่น้องเข้าเกี่ยวบ่แล้ว รถไอ้หยังก็ข้อต่อไอ้หยังบ่ฮู้ลูกปืนหลุดบ่นี่ เพิ่งซ่อมแล้ว จวดต่อกำลังจวดต่อพี่น้อง <laughs> เออนาให้น้องเจ็ดไร่บ่ทันแล้ว ก็พื้นที่เหลืออีกประมาณสักสามสามไร่นี่แหละก็จะแล้วแล้วล่ะ อ่าเหลืออีกสามไร่ก็เกี่ยวกลางขึ้นต่อพู้นน่ะไฟแจ้งๆพุ่นน่ะ อ่ารถเกี่ยวอ่ะพุ่นน่ะ เออ เอาว่าได้สามอุ้มแล้วล่ะได้เข้าสามอุ้มแล้ว อ่าในอุ้มที่สี่เนาะครับเนาะ อุ้มที่สี่เอาไปตากแล้วสองอุ้ม อ่านี่อุ้มที่สี่ก็รอเบิ่งซะก่อนว่าจะได้จักอุ้มเนาะครับเนาะ เอาใกล้แล้วแล้วพี่น้องพาไปเบิ่ง สองอีกสองสามหน้าสุดท้าย หน้าห้วยเสร็จสิ้นภารกิจปีนี้พยาการจบพอดีเลย ไปเบิ่งกำลังจะเตรียมไล่หนูแล้วพี่น้องนี่ อ่าหนูเริ่มต้อมแล้วต้อมแล้ว อีกจักหน่อยพ่อใหญ่กานต์ก็ปลูกมันเด้อครับนี่ เอาข้าวออกแล้วก็จะปลูกมันนะ นี่พี่น้องก็ถือว่า คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเป็นเป็นคลิปสุดท้ายในการเก็บเกี่ยวข้าวของพ่อใหญ่กานต์ นาพ่อใหญ่กานต์ก็จะแล้วเบิดซุม่องละบ่เนี่ย อ่านาพ่อใหญ่กานต์ปีนี้ก็ถือว่านาห้วยใส่ปุ๋ยรอบเดียวก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อพี่น้องเสียดายอย่างหนึ่งคือหว่านข้าวหนาโพด อ่าหว่านข้าวหนาโพดคำมีเพิ่นว่าวันวันหลายแห่งได้หลายว่าซั่นบ่แม่นเด้อพี่น้อง <laughs> ข้าวมันจะรวงน้อยเนาะครับเนาะมันรวงสั้นแต่ว่าข้าวนี่ดกอีหลีข้าวงามอีหลี ข้าวนาห้วยถือว่าเป็นข้าวแห่งไอ้ไอ้นาทองคำเลยล่ะ นี่นี่นี่เห็นบ่ หาไล่หนูไล่หนู ไหนล่ะ นี่ไล่หนูพี่น้องนี่ เออยังมาทันออกเหลืออีกกี่หน้าเนี่ย โว้ยเหลืออีกจักบักหลายหน้านึง อ่า เหลืออีกบักหลายหน้านึง โอ้อีกหลายหน้าอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้ออกดอกนี่แต่ว่าไก่เคียงไก่เคียงแล้วล่ะ กำลังคุมหาไม้คุมหน้าคุมหลังเบิดแล้วล่ะนี่เห็นบ่ เออเอาไม้คุมหน้าคุมหลังน่ะไฟพยาการบ่ได้เอามาเดี๋ยวไปเอาไฟกัน เออไปเอาไฟซะก่อนเนาะมันมืดโอ้บงเบิ่งบ่เห็นหยังเลยเบิ่งติล่ะ ไล่ตอนหนูพี่น้องไล่ตอนหนู <laughs> เออ คือบ่เห็นแล้วบ่นี่หนู ยังบ่ทันออกบ่ อีกสองหน้าก็แล้วแล้วเด้อนี่ อุ้ยเข้าหนาหนาพี่น้องเข้าหนาขนาดเลย เข้ามันล่มพร้อมเลยนี่ โอ้อีกหน้าเดียวก็แล้วแล้วเนี่ย เบิ่งหนูมีบ่ ย่างไปย่างมาโลดแล้วเนาะ อีกหน้าเดียวก็เบิดแล้วพี่น้อง เข้าพ่อใหญ่กาน โอ้ยย่างบ่ทันฮอดรถ ต่อเฟียงก็สูงสูงเข้าท่วมหัวบ่เนาะต่อเฟียงครึ่งขาต่อเฟียงให้ครึ่งขาบ่ดิ ต่อเฟียงมันหนาพี่น้องนี่ เอ่อรถไถว่าไถบ่เข้าดอกว่าซั่นมันว่า ไถปลูกมันน่ะโอ้ไถบ่เข้าดอกว่าซั่น เอ้ยเบิ่งติล่ะ ยังบ่ทันเห็นหนูจักโตอยู่หนูไปใส่เบิดเหรอ มีแต่ขุยหนูมีแต่หูหนูพี่น้องเอ้ยข้างคันแท้ แต่ว่าคือบ่เห็นเนาะ เอ้เบิ่งติล่ะซ้ายขวาสามสี่คนมาได้พี่น้อง อ่าหนูนั่น อ่าล่อเบิ่งหนูออกมานั่น การฤดูกาลในส่วนของการเกี่ยวข้าวก็จะสิ้นสุดแล้วล่ะพี่น้อง อ่าเริ่มจะสิ้นสุดแล้วนะเพราะว่าฤดูกาลในการเก็บเกี่ยวข้าวก็จะบ่ค่อยมีแล้วล่ะช่วงนี้ มันเหลือน้อยหลอลงลอยหลอลงละบ้านพ่อใหญ่กันก็เหลือบ่ บ่บ่กี่เจ้าเด้พี่น้องเหลือเจ้าสองเจ้าแค่นั้น อ่าเหลือเจ้าสองเจ้าแค่นั้นเด้ ก็จะแล้วล่ะ ได้บ่ได้บ่ออกบ่ น่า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 ได้ออกออกออกอีหลีแล้วพี่น้อง ตายแล้วโอ้ย แล่นนี่ยังล่ะ นั่นโอ้ยหำนี่ ตัวกันวันนี้ นี่หน้าสุดท้ายแล้วเด้พี่น้องนี่ ถ้าออกก็ออกช่วงนี้ละ หน้าสุดท้ายนี่นะเนาะ <laughs> คนเล่นอยู่ก็มีโดนไม้ฟาดแล้ววันนี้ เอ้ยมีแต่ฝุ่นแต่ไล่เบิ่งแต่ละเข้าพี่น้องเอ้ย เข้าหน้าหนาเข้าหนาอีหลีล่ะ ได้ละสี่ตันสี่อุ้มกว่าละพี่น้อง เข้าเจ็ดไร่ได้สี่อุ้มกว่าพี่น้องก็ถือว่าได้ผลอยู่เนาะ เออได้การอยู่ดอกเจ็ดไร่ได้สี่อุ้มกว่า เกือบจะห้าอุ้มหมดอ่ะ เบ็ดเสร็จแล้วสิบไร่ ได้เข้าอยู่ห้าอุ้มปลายก็ห้าตันกว่าพี่น้อง ห้าตันกว่า นาห้วย จบแล้วหน้าสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ อ่า ถ้าว่าเกี่ยวหน้านี้แล้วก็แล้วล่ะ โอ้เหลือมองนี่อยู่ด้วยนี่ โอ้เหลืออีกหน้าหนึ่งอยู่นี่ เออเหลือกลับมาอีกหน้าหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง เออเกี่ยวหน้าหนึ่งมาเบิดวะนี่เหลืออีกอยู่ อ่าเหลือเก็บงานสุดท้ายนะครับเนาะ เอาหาหนูไปนำ อ๋อคลิปนี้ก็จากลาด้วยนาพ่อใหญ่กานต์นาห้วย ก็ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายในส่วนของการเฮ็ดนาพ่อใหญ่กานต์เนาะครับเนาะเก็บเกี่ยวเรียบร้อย ก็จะเหลือตากบัดนี้ อันนี้เอาไปก็จะไปกองกองกองไว้ก่อนพี่น้องหากระสอบหาหยังมาคุ้มไว้หาพะแยงมาคุ้มไว้เนาะครับเนาะตูบไว้ซะก่อนมื้ออื่นถึงจะให้ไป ขยายออกไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องโชคดีมีไส้ คลิปนี้สวัสดีครับ